ทุกวันเนี่ยจะยึดครองโลกที่มันรบกันทุกวันเนี่ยมันแย่งที่ดินกันไม่ใช่หรือ เยินแย่งกันเป็นใหญ่ไม่ใช่หรือ โยมคิดดูเถอะ อ้าว ทะเลเขาก็อยู่ดีๆเขาเรือเขาก็แล่นไปแล่นมาปืนไปยิงเรือเขาอย่างเงี้ย โยมคิดดูดิ ไปมา ลำบากแล้วไปมาก็ทุกข์ยากลำบากแล้ว ก็ทะเลาะกันนี่แหละ ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเขาพวกเขาไม่ใช่พวกเราอย่างเงี้ย มันก็ทะเลาะกันสิโยมพุทธเจ้าท่านสอนให้โลกกันอยู่ด้วยกันเมตตา ตรัสว่าโลโกปธรรมพิกาเมตตาเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ถ้าคนทั้งโลกอยู่ด้วยกันได้เมตตานะไม่มีทะเลาะหรอก ไม่มีศาสนาก็ได้ถ้าคนมีเมตตาอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องมีศาสนาก็ได้ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยแต่นี่มันไม่ใช่หรอกเพราะอะไร เพราะในโลกมนุษย์เนี่ยมันมีตัวโลภตัวโกรธตัวหลงนี่แหละ กิเลสตัวนี้แหละที่มนุษย์ต้องการอยากได้อยากมีอยากเป็น คนนี้มีเท่านี้ก็จะแข่งขันให้คนเท่ากับคนคนนี้คนมีเท่านี้ก็จะให้มากกว่านี้อีก ไม่หยุดหรอก พุทธเจ้าจึงตรัสว่า นัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอตัณหาไม่มีตัณหานี่จะเอาอะไรไปใส่มันเนี่ยไม่มีทางเต็ม เหมือนทะเลท่านเปรียบว่าแม่น้ำทะเลเนี่ยนัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเนี่ยต่อให้ไอ้น้ำมันเยอะเท่าไหนขนาดไหนมันไหลลงแม่น้ำมันไม่มีอิ่มหรอก มันไม่มีเต็มหรอกแม่น้ำ อย่างดีมันก็ล้นเออ แล้วมันก็กระจายไปแล้วมันก็ไหลลงอีก น้ำไม่เคยอิ่มด้วยตัณหาฉันใดก็ใจคนก็อย่างนั้นไม่อิ่มด้วยตัณหาฉันนั้น พุทธเจ้าท่านจึงสลัดให้คิดสลัดตัดเอาเรื่องตัณหานี้ออกซะ ก็เรื่องทุกข์นี่แหละ ถ้าใครตัดได้วางได้ปลงได้อันนี้จะมีความสุขที่สุดในชีวิต เพราะนั้นนะศาสนาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนรู้เพื่อเอามาพัฒนาจิตใจของเรา ใจคนเนี่ยลองตกต่ำสิ ตกต่ำตกไปยังไงตกที่การความประพฤติก่อน ตกที่ความประพฤติการกระทำและความคิด ตกจากความดีมันตกตรงไหน ตกจากความดีสมมติว่า เป็นลูกอยู่ดีๆไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าลูกมันเกิดเอามีดไปตัดคอแม่มันเอามันสมองแม่มากินอย่างเงี้ยที่เป็นข่าวอ่ะ โยมว่าดีไหม นี่ไหมนะเห็นไหมพฤติกรรมเลวลงแย่ลงอย่างเงี้ย พอพฤติกรรมอย่างเงี้ยถ้าเราจะมีคนอย่างนี้ในสังคมทุกจังหวัดสมมติว่ามันเริ่มมีทุกจังหวัด อาตมาว่า สังคมอยู่ไม่เป็นสุขหรอก ก็ต้องมีกฎหมาย กฎหมายเขาก็ต้องควบคุมเขาก็ต้องจับไปขังคุกขังตารางนู่นแหละ มีอีกจับคนกี่กี่ร้อยกี่คนกี่หมื่นกี่แสนมันหมดไหม ไม่หมดเพราะนั้นวิธีแก้ก็คือต้องเอาธรรมะไปให้รู้จักบาปบุญคุณโทษรู้จักพ่อแม่รู้จักคุณพ่อคุณแม่และเดี๋ยวนี้ โรงเรียนก็ไม่มีสอนแล้วตั้งแต่ประถมกอไก่ขอไข่มาเนี่ย เจ้าหน้าที่ศีลธรรมมาศึกษาเหมือนสมัยก่อนรู้จักบาปบุญคุณโทษไม่มีแล้ว พอไม่มีแล้วก็คนก็ทำบาปสิ และยิ่งทุกวันเนี่ยโลกดิจิตัล อยู่ในมือหมดสังคมก้มหน้าดูแต่ ดูแต่มือถือ เขาไม่ได้ดูเปิดดู ศีลธรรมสักอย่างหรอกเขาไปเปิดดู เรื่องอื่นๆท่องโลกหมดท่องอินเทอร์เน็ตหมด แล้วเห็นไหมสังคมเป็นยังไง ดีนะอาตมาว่าโอ้บุญ บุญแท้บุญหลายแท้ๆเทวดาติ๊กตอกไปบอกโยมเข้าวัดเนี่ยนะ อาตมาว่าบุญบุญโยมแท้ๆเลยอะ เออเทวดาติ๊กตอกนี่เขาแน่นะโยม เออแน่มากเลยเอาโยมมาวัดได้นี่แน่มากเลยให้อาตมาได้พูดธรรมะทำให้อาตมาหมดอิสรภาพช่างมันหมดอิสรภาพช่างมันอาตมาว่าให้ธรรมะกับโยม ต้องให้ธรรมะกับโยมอย่างนี้เออก็นึกว่าไม่มีแล้วนะ อาตมาก็นึกว่าไม่มีแล้วที่โยมจะเข้าวัดสมัยนี้โอ้ที่ไหนได้ โอ้เทวดาติ๊กตอกนี่เขาก็แน่เหมือนกัน นี่ เอาข้าวมาถวาย เยอะแยะไปหมดกินไม่หมดหรอกอาตมานิดเดียวเอาทองคำมาถวาย สร้างพระอบ เอาสารพัดมาถวายผ้าผ่อนร่อนสบายพระพุทธรูปโอ้โหใจยิ่งใหญ่ขนาดไหน ตื่นกี่โมงบางคนเนี่ยหมอมาจากราชบุรีมากี่โมงหมอตีสองครับขับรถมาตีสองจากราชบุรีธัมโมสังโฆเถอะ ใจถึงขนาดหนักมารับพวกนครปฐมมารับพวกกรุงเทพอีกนัดกันมาพบกันกลางทางอย่างเงี้ย โอ้โหมันใจถึงขนาดหนักมาจาก แม่สอดมานอนรอนี่มาทำบุญนี่มาจากเมืองกาญนี่ ธัมโมสังโฆ ใจมันใหญ่ขนาดไหนเนี่ยมันจะเอาบุญเนี่ยโอ้เทวดาติ๊กตอกเนี่ยเขาแน่ เห็นไหม เออยังมีอยู่ชาวพุทธยังมีเลือดสายเลือดของบุญอยู่เทวดาไล่เข้าวัด เทวดาไล่เข้าวัดเออดีดี เข้าวัดมาดีจะต้องเอาธรรมะให้พูดให้ฟังให้รู้ ว่าเออเราจะพัฒนากันยังไง เขาเขาตอนนี้ เทวดาไล่ต้อนโยมเข้าวัดให้อาตมาพัฒนาจิตใจโยมให้รู้ธรรมะ อย่างอาตมาพูด เรื่องข้างหลังที่ผ่านมาแล้วเป็นอดีต กรรมที่เราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่างสมมตินายที่ฆ่าตัดฟันคอแม่ตายไปเนี่ยที่ปักใต้ ใครจะไปแก้กรรมให้เขาได้ใช่ไหมโยมเขาทำของเขาเองอ่ะใช่ไหมแม่เขายังไม่รู้จักเขาฆ่าฆ่าแม่เขาบางคนก็ฆ่าพ่อก็มี ฆ่าพี่ฆ่าน้องก็มีลักษณะเนี้ยโมโหโมโหถึงขีดสุดว่างั้นเถอะ กรรมตัวนี้เขาฆ่าไปแล้ววิบากตัวนี้เหมือนกับ พระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะอยู่กับแม่ไม่แต่งงาน แม่ก็ลบเราอะแต่งเธอลูกแต่งเธอลูก จะได้ลูกสะใภ้มาช่วยทำงานดูแลการงานบ้านลูกจะได้ออกไปทำงานได้โดยสะดวก เอา พอเชื่อแม่ไปไปหาภรรยามา เอาภรรยาเกิดไม่ดีอีกยุยงหาว่าแม่เนี่ยหาว่าพ่อของพระโมคคัลลานะเนี่ยเข้าบ้านมาลกลุงลังทำของ สกปรกเลี่ยราดไปหมดฟ้องพ่อฟ้องแม่ ให้พระโมคคัลลา พระโมคคัลลานะก็หลงเชื่อถงวันหน่อยวันหน่อยวันหน่อย จนผลที่สุด เกลียดพ่อเกลียดแม่ตัวเอง เอาใส่ล้อเกวียนไปเยี่ยมญาติต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัด ไปถึงกลางทางไปถึงป่าทำทีเป็นโจรมาทุบพ่อแม่ตาย กรรมที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ตายตกไปแล้ว ชาติที่กลับชาติมาเกิดเป็นพระโมคคัลลานะเป็นพระอรหันต์ เก่งเรื่องฤทธิ์ที่สุดเหาะหนีสามครั้งหายตัวเหาะดำดินหายไปสามครั้งหนีโจรแต่หนีกรรมไม่พ้นผลที่สุดต้องยอมชดใช้ให้โจรทุบตายจนกระดูกแหลกเหลว เห็นไหม คนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ไปแล้วเนี่ยมันผ่านไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วเพราะวิบากที่ทำนะมันหนักเกินพระพุทธเจ้าว่าครุกรรมเนี่ยกรรมหนักใครที่บวชมาแล้วก็ควรจะรู้ไว้ หนึ่งปิตุฆาตฆ่าพ่อมาตุฆาตฆ่าแม่ อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์ สี่โลหิตุปาทบาททำให้เลือด เท้าพระพุทธเจ้าห่อเหมือนตอนที่ เทวทัตกลิ้งหินลงจากคิชกูฏสะเก็ดหินถูกตาตุ่มพระพุทธเจ้าเลือดห่อ และห้าสังฆเภทใครทำห้าอย่างนี้ตกนรกไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด ตกนรกอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีโอกาสที่ได้ได้ผุดได้เกิดแล้ว ผลที่สุดมาเนี่ย กรรมที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยแก้ไม่ได้เหมือนพระโมคคัลลานะต้องมาชดใช้ ถึงจะเป็นพระอริยสงฆ์นอกจากอย่างเดียวเท่านั้นแหละ เป็นพระอรหันต์เนี่ยยอมให้โจรทุบตาย ใช้ชดใช้กันไป นั่นแหละกรรมส่วนกรรมเห็นไหม การหลุดพ้นเป็นเรื่องของการหลุดพ้น ไม่ได้เกี่ยวกันเลยบุญก็อยู่ส่วนบุญบาปก็ส่วนอันนี้คือกรรมหนักที่พุทธเจ้าว่าคุรุกรรมห้าอย่างเนี่ย เพราะนั้นเวลาเราดำเนินชีวิตอย่าไปทำกรรมชั่ว นี่เข้าวัดมาเนี่ยก็จะบอกเรื่องนี้แหละ ว่า อาตมาไม่ใช่พระแก้กรรมแก้กรรมมันแก้ไม่ได้หรอก แต่ว่าท่านหนักมันเป็นเบาเบามันเป็นบางนี่เป็นไปได้ ก็อย่าง นางโลหินี ที่เคยเล่า น้องพระอนุรุต เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระพุทธเจ้า นางในอดีตชาติ เอาผงมามุ้ย กับผงเต่าล้าง ไปใส่เมียน้อย เป็นเมียพระราชา อิจฉาเมียน้อย เอาผงหมามุ้ยไปใส่จนคันขยเยอนางจนแผลผู้พอง เกาจนผลที่สุดตาย วิบากกรรมตับมาตอบสนองนางโลหินีเกิดมาในชาติที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนมายุอยู่ ตอนที่พระเจ้าสุโธทนะสร้างวัดนิโคธารามบรรดาบุรพกษัตริย์ในครอบครัวของกษัตริย์ช่วยกันสร้างวัด คนนั่นรับตรงนั้นวิหารคนนั่นรับตรงพระกันดกุฎี ฝ่ายพระอนุรุต ล่วงหน้าไป กบิลพัสก่อนก็เลยไปบอกให้น้อง น้อง เป็นขี้ทูตนางโลหินีเป็นขี้ทูตด้วยวิบากกรรมที่ ที่เอาผงหมามุ้ยเนี่ยกับผงเต่าล้างเนี่ยไปแกล้งเมียน้อยในอดีตชาติพระอนุรุตท่านรูปท่านมีตาทิพย์ จะแก้ให้น้องด้วยวิธีที่ ให้น้องเนี่ยสร้างโรงฉัน สองชั้น ถามน้องว่ามีตังไหมไม่มีเลยเจ้าพี่ สร้อยแหวนเงินทองมีไหมพอเหลืองั้นขาย เอามาทำศาลา ทำศาลาสันสองชั้น พอพอดีกับเงินพอดี สั่งให้นางโลหินีเนี่ยไปเช็ดถูปัดกวาดทุกวันตักน้ำล้างเท้าตักน้ำเช็ดน้ำถู พระพุทธเจ้า เสด็จมารับ ถามนางโลหินีไปไหน พระอนุรุตบอกว่านางมาไม่ได้เป็นยังไงนางอายเพราะเป็นขี้ทูต พุทธเจ้าบอกไปมาไปไปเรียกมา เรียกมาก็แสดงธรรมให้ฟังจิตนางโยกขึ้นโดยปีติที่พุทธเจ้าแสดงธรรมให้ฟัง พอปีติเกิดขึ้นขับไล่โรคหายไปเลย โรคขี้ทูตนางหายเป็นปลิดทิ้งในฉับพลันเลยด้วยบารมีพระพุทธเจ้านี่ไง ที่ญาติโยมบางคนมาทำบุญกุศลชีวิตติดขัด พอได้มาทำในสิ่งที่ตั้งใจทำที่อาตมาพาทำเนี่ย บางคนมาบอกชีวิตพลิกเป็นหน้ามือหลังมือจากที่มันติดติดขัดขัดมันก็หายไปเพราะบุญกุศลเนี่ยมัน เพิ่มเติมเสริมหนุนแล้วไอ้ที่มันติดติดขัดขัดก็หายไป บางคนเนี่ยพ่ออยู่ ไอ ซี ยู แม่อยู่ ไอ ซี ยู ออกมาได้หายบางคนก็บุญบุญมีอยู่ในชีวิตอยู่ กุศลที่ตัวเองนี่ได้สั่งสมขึ้นใหม่นี่แหละนี่คือวิธีการ ก็เหมือนนางโรหิณีได้ถวาย โลงฉันต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนโยมนี่แหละ เมื่อบุญมันหมดแล้วเรามาสร้างบุญใหม่ เรามาสร้างบุญกุศลเราใหม่ เราจะไปทำสิ่งที่มันแล้วถ้าไปนึกถึงอดีตเนี่ยจะสมมติไปฆ่าพ่อด่าพ่อล่อแม่มันเนี่ย พ่อแม่ตายไปแล้ว คิดถึงพ่อถึงแม่แล้วจะทำอะไรได้ ตอนที่อยู่ไม่ทำอ่ะ อ่าก็อย่างที่อาตมาว่าน่ะโยม ดูแลพ่อแม่เสียตอนนี้ตอนที่ท่านก็ยังแก่เนี่ย ตอนมีชีวิตเนี่ยให้ข้าวถึงทันทีให้น้ำถึงทันทีให้เงินให้ทองถึงทันที แต่ถ้าพ่อแม่ตายไปแล้วเนี่ยจะไปอุทิศเนี่ยโอ้ จะไปผ่านระดับขั้นนั้นยังยากอยู่นะโยมถ้าเกิดไปตกนรกเนี่ยหมดสิทธิ์เลย เปรตภูมิเดียวเท่านั้นที่จะรับได้ เพราะนั้นน่ะ ญาติโยมรีบทำตอนนี้ นี่คือการที่เรามาวัดมาพัฒนาจิตวิญญาณ พัฒนาจิตวิญญาณจากที่เราเนี่ยจะคิดชั่วพูดชั่วและทำชั่วให้เราพูดดีทำดีและคิดดีได้ข้อคิดไปแล้วโยมก็เอาไปทำ ฝึกที่ตนละที่ละบาปเนี่ยละที่คำพูดละดาบที่ไม่พูดชั่วในทำชั่วและไม่คิดชั่ว ถ้าเราละตรงนี้ได้เราจะสร้าง พูดก็เป็นศีลเป็นธรรม ภาวนาเป็นศีลเป็นธรรมยิ่งภาวนาใจเราก็สงบ นี่แหละกุศลสามชั้นขอให้เราทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆชีวิตเราเนี่ย ถ้าเรารู้จักพอเราจะรวยที่สุดคนที่จน ที่สุดน่ะ คนไม่มีอะไรเลยน่ะ นั่นแหละเขาก็จะว่าเขาจนอยู่นั่นแหละเพราะเขาไม่สร้าง แต่ถ้าว่าเรารู้จักสร้างเนี่ย คนรวยบุญกับรวยทรัพย์ต่างกัน คนรวยทรัพย์ปล่อยเขารวยไป เราไม่ต้องไปอิจฉาตาร้อนเขา เราเนี่ยพยายามทำกุศลของเราไปเรื่อยๆใครก็เอาของเขาไปไม่ได้โจรมาลักเอาของเราไปได้ไฟตายไปแล้วร่างกายนี่ถูกไฟไหม้ไฟก็ไม่ใช่เผาร่างกายเราได้ เผาบุญเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะบุญติดอยู่ที่เรา ติดอยู่ที่ใจเราเราเป็นผู้สร้างนี่คือการพัฒนาจิต เพราะนั้นน่ะทานคือพัฒนาเริ่มต้นทางกาย ศีลคือพัฒนาทางการกระทำ ภาวนา พัฒนาทางจิตวิญญาณรูปกับนามเนี่ยกายกับใจเนี่ย เรามีศาสนาแล้ว พัฒนาศึกษาจิตวิญญาณถึงจุดสูงสุดว่าในชีวิตเราต้องการอะไรสำหรับชีวิตนี้ สุขที่สุดอยู่ตรงไหนที่เราต้องการปรารถนา พุทธเจ้าบอกแล้วสุขอยู่ในพระนิพพาน นัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี อยู่ที่ใจเรานี่แหละสงบ ตัดโลภโกรธหลงออกอะไรเป็นสุขที่สุด